พราหมณ์และคหบดีทั้งหลาย ความประพฤติสม่ำเสมอ คือความประพฤติธรรมทางกาย มี3ประการ ความประพฤติสม่ำเสมอ คือความประพฤติทางธรรม ทางวาจา มี4ประการ ความประพฤติสม่ำเสมอ คือความประพฤติธรรมทางใจ มี3ประการ ความประพฤติสม่ำเสมอคือความประพฤติธรรมทางกายมี3ประการอะไรบ้าง คือบุคคลบางคนในโลกนี้ 1. เป็นผู้ละเว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ คือวางทันทาวุธ และศาตราวุธ มีความละอาย มีความเอ็นดู มุ่งประโยชน์เกื้อกูลต่อสรรพสัตว์อยู่ 2. เป็นผู้ละเว้นขาดจากการลักทรัพย์ คือไม่ถือเอาทรัพย์อันเป็นอุปกรณ์เครื่องปลื้มใจ ของผู้อื่น ซึ่งอยู่ในบ้านหรือในป่า ที่เจ้าของไม่ได้ให้ด้วยจิตเป็นเหตุขโมย 3. เป็นผู้ละเว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม คือไม่เป็นผู้ประพฤติล่วงในสตรี ที่อยู่ในปกครองของมารดา ที่อยู่ในปกครองของบิดา ที่อยู่ในปกครองของมารดาบิดา ที่อยู่ในปกครองของพี่ชายน้องชาย ที่อยู่ในปกครองของพี่สาวน้องสาว ที่อยู่ในปกครองของญาติ ที่ประพฤติธรรม มีสามี มีกฎหมายคุ้มครอง โดยที่สุดแม้สตรีที่บุรุษสวมด้วยพวงมาลัยหมายไว้ ความประพฤติสม่ำเสมอ คือความประพฤติธรรมทางกายมี3ประการอย่างนี้แล ความประพฤติสม่ำเสมอ คือความประพฤติธรรมทางวาจา มี4ประการอะไรบ้าง คือบุคคลบางคนในโลกนี้ 1. เป็นผู้เว้นขาดจากการพูดเท็จ คืออยู่ในสภา อยู่ในบริษัท อยู่ในท่ามกลางหมู่ญาติ อยู่ท่ามกลางหมู่ทหาร หรืออยู่ท่ามกลางราชสำนัก ถูกเขาอ้างเป็นพยานซักถามว่า ท่านรู้สิ่งใด จงกล่าวสิ่งนั้น บุรุษนั้น ไม่รู้ก็กล่าวว่าไม่รู้ หรือรู้ก็กล่าวว่ารู้ ไม่เห็นก็กล่าวว่าไม่เห็น หรือเห็นก็กล่าวว่าเห็น ไม่กล่าวเท็จทั้งที่รู้เพราะตนเป็นเหตุบ้าง เพราะบุคคลอื่นเป็นเหตุบ้าง เพราะเหตุคือเห็นแก่อมิตรเล็กน้อยบ้าง 2. เป็นผู้ละเว้นขาดจากการพูดส่อเสียด คือฟังความฝ่ายนี้แล้วไม่ไปบอกฝ่ายโน้นเพื่อทำลายฝ่ายนี้ หรือฟังความฝ่ายโน้นแล้วไม่มาบอกฝ่ายนี้เพื่อทำลายฝ่ายโน้น สมานคนที่แตกแยกกัน ส่งเสริมคนที่ปรองดองกัน ชื่นชมยินดีเพลิดเพลินต่อผู้ที่สามัคคีกัน พูดแต่ถ้อยคำที่สร้างสรรค์ความสามัคคี 3. เป็นผู้ละเว้นขาดจากการพูดคำหยาบ คือพูดแต่คำไม่มีโทษไพเราะน่ารักจับใจ เป็นคำของชาวเมือง คนส่วนมากรักใคร่พอใจ 4. เป็นผู้ละเว้นขาดจากการพูดเพ้อเจ้อ คือพูดถูกเวลา พูดแต่คำจริง พูดอิงประโยชน์ พูดอิงธรรม พูดอิงวินัย พูดคำมีหลักฐาน มีที่อ้างอิง มีที่กำหนด ประกอบด้วยประโยชน์ เหมาะแก่กาลเวลา ความประพฤติสม่ำเสมอ คือความประพฤติธรรมทางวาจามีสี่ประการ อย่างนี้แล ความประพฤติสม่ำเสมอ คือความประพฤติธรรมทางใจ มีสามประการอะไรบ้าง คือบุคคลบางคนในโลกนี้ 1. เป็นผู้ไม่เพ่งเล็งอยากได้ของเขา คือไม่เพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์ อันเป็นอุปกรณ์เครื่องปลื้มใจของผู้อื่นว่า ทำอย่างไร ทรัพย์ อันเป็นอุปกรณ์เครื่องปลื้มใจของผู้อื่นจะพึงเป็นของเรา 2. เป็นผู้มีจิตไม่พยาบาท คือไม่มีจิตคิดร้าย ขอสัตว์เหล่านี้จงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่มีจิตพยาบาท ไม่มีทุกข์ มีสุขรักษาตนเถิด 3. เป็นสัมมาทิฏฐิ คือมีความเห็นไม่วิปริตว่า ทานที่ให้แล้วมีผล ยัญที่บูชาแล้วมีผล การเซ่นสรวงมีผล ผลวิบากแห่งกรรมที่ทำดีและทำชั่วมี โลกนี้มี โลกหน้ามี มารดามีคุณ บิดามีคุณ โอปปาติกะสัตว์มี สมณพราหมณ์ผู้ประพฤติปฏิบัติชอบทำให้แจ้งโลกนี้ และโลกหน้าด้วยปัญญาอันยิ่งเอง แล้วสอนผู้อื่นให้รู้แจ้งมีอยู่ในโลก ความประพฤติสม่ำเสมอ คือความประพฤติธรรมทางใจมีอยู่สามประการ อย่างนี้แล พราหมณ์และคหบดีทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายบางพวกในโลกนี้ หลังจากตายแล้วไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เพราะความประพฤติสม่ำเสมอ คือความประพฤติธรรมเป็นเหตุอย่างนี้